มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นต้นคริสต์มาสที่ยืนอยู่ต้นเดียวกลางภูเขาแบบนี้ไหม ตอนนี้นะเขาจะกั้นรั้วกั้นเอาไว้ไม่ให้คนเนี่ยเข้าไป ระบบที่ญี่ปุ่นนะเขาจะแน่นหนามาก เขาจะทำแบบเป็นระเบียบระบบมากเลยนะ ถ้าเห็นที่เขากั้นเอาไว้อะเราอย่าเข้าไป มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะจ๊ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าสมจิตอยากจะฝืนเข้าไปดูหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม ถ้าเราไม่ลองเราจะรู้ไหม
อืม
แต่อย่าไปลองนะทุกคน อย่าเอานิสัยสมจิตไปลองนะคะ แค่แค่ฟังดูกันค่ะ
มา report report
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราฝ่าฝืนกฎของเขาที่เข้าไปในนี้ มาดูกันนะคะทุกคน ดูดูดู
ดูได้ไหมโวย
ほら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 。ほらほら。
โอเค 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 โอเค
นี่แหละค่ะ มีทุกภาษาเลยค่ะ
โอเคโอเค
จะบอกให้คำเตือนของเขาทุกภาษานะจ๊ะ แล้วก็จะพูดอยู่แบบนั้นตลอดเลย นี่ถ้าคนเยอะแยะทุกคนก็ต้องมามองเราใช่ไหม พอดีไม่มีคนไง เราอยากทดลอง ทดลองเราก็เลยตั้งกล้อง แล้วก็ผลที่ได้ก็คือแบบนี้แหละค่ะ